ผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะไม่ใช่แค่ Forex อย่างเดียวอะ มันไม่ใช่เรื่องของทักษะนะ แต่มันคือชีวิตนะครับทุกอย่างที่ผมถ่ายทอดออกไปทุกอย่างที่ผมให้มันมีความสัมพันธ์ทุกอย่างเลย วันนี้ผมสอนเนี่ยทุกคนจะเข้าใจแบบมันแค่นี้เองเหรอวันนี้เราจะเทรด Forex มันมีเทคนิคมากมายครับ มันมีจังหวะมากมายในตลาด เราต้องหาท่าไม้ตายของเราให้เจอครับ จริงๆอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ นะครับเพราะถ้าเกิดทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ ทุกคนจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ
พอมาเรียนรู้เคล็ดลับของอาจารย์โบ้จริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ พื้นฐานมากๆนะครับแต่ที่มันสำคัญจริงๆมันก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยจริงๆการเทรดเนี่ยมันก็คือต้องเอา mindset ของตัวเองเนี่ยมา ด้วยเพื่อที่จะพัฒนาให้มันครบ 100% แล้วก็เทรดให้ได้ผลสำเร็จ จริงๆที่เราผ่านมาที่เราเคยเสียที่เราเคยพอร์ตแตกจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เราพลาดตรงนี้พอได้มาเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันก็ใช่ตามนั้นครับ
แกนหลักของ Forex เนี่ยมันคือรู้เขาและรู้เรา การที่เราจะเอาชนะตลาดได้เราต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน คำถามคือถ้าวันนี้เรายังไม่เข้าใจตัวเองเราจะชนะตัวเองได้ไหมเราจะเคยได้ยินเสมอครับว่าการที่เราจะชนะตลาดได้เนี่ยต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนจำไว้เลยครับเราต้องรู้จักตัวเองมากขึ้น
วันนี้มันคือ ตกผลึกความคิดทั้งหมดแล้วก็เอาสิ่งที่โค้ชสอนนะคะเอามารวบรวมแล้วก็มันเชื่อมโยงกันทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันมันทำให้เราเห็นว่าต่อจากนี้เราจะต้องทำยังไงแล้วมันก็เห็นว่าถ้าเราทำอ่ะมันก็จะประสบความสำเร็จได้
ซึ่งการที่ขึ้นไปชนปั๊บแล้ว sell ลงมา buy ป่านนี้คนเขารวยกันหมดแล้ว เนี่ยเขาถึงบอกไงเก่งให้พอ รอให้เป็นเสือมันกำลังจะตะครุบกวางอ่ะ มันหมอบแบบติดดินเลยนะ ไม่ให้เหยื่อเนี่ยเห็นเลยนะครับคิดว่ามันย่อนานไหม นานมากเลยนะการที่เราอยู่ในตลาดเนี่ยมันเหมือนเรากำลังล่าสัตว์ เรากำลังล่าเหยื่อ เราต้องซุ่ม เราต้องใจเย็น อย่าอารมณ์ร้อนครับ เพราะถ้าเกิดอารมณ์ร้อนมันจะทุกอย่างมันจะพังหมด
ตั้งไว้100เนี่ยได้ประมาณ1,000ครับ เพราะว่ามันไม่ได้แค่เรื่องของการ สร้างอาชีพที่เราจะ ใช้ในการดำเนินชีวิตได้ถาวรอย่างมั่นคงแต่มันได้เรื่องของการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างความสุขที่เราหาได้ปัจจุบัน ทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรอให้เราสำเร็จใหญ่โตเราก็สามารถหาความสุขสร้างความสุขได้ทันทีเลยครับ
ความเชื่อความจริงอะไรมีพลังมากกว่าครับ ความเชื่อของคนคนนั้นก็คือความจริงของคนคนนั้นนะครับ คุณคิดแบบไหนคุณเป็นแบบนั้น ที่เราบอกว่าเราไม่เก่ง เราไม่ฉลาด เราเป็นคนที่ประคองความคิดไม่ได้ ลบทิ้งออกไป แล้วเราใส่ความเชื่อ ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ย เราต้องการผลลัพธ์แบบไหน มันอยู่ที่จุดประสงค์ เคยได้ยินคำนี้ไหมเขาบอกว่า คือยากอ่ะ สิ่งดีมันมีค่า ง่ายๆธรรมดาคุณค่ามันไม่มี เนี่ยแหละ Forex เนี่ยผมบอกให้เลยยาก ยาก พูดคำนี้เลย ยาก นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคุณประสบความสำเร็จไม่ได้